สวัสดีครับพี่น้องก้องปกป้องปายบ้านสะบ้านทรายตรงตุ๊กแกครับผม ขอต้อนรับครับตอนเข้าสู่ช่องอ้ายส้มไหมไทย channel ครับ ช่องแดงนะครับเด้อ ฝากแหน่นะครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า พามาเบิ่งลิ้นจี่หลังบ้านครับผม เช้านี้ครับ เช้าวันศุกร์ครับผม ยังเขียวๆ อยู่ครับนี่ครับ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ดกคักดกเนี่ย ง่าจนสิหักพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่หน่วยโตครับพี่น้อง บ่อยากพากเลยครับ อิหยังมันดกคักดกโพดดกโพบ่หล่นเลยครับ ดู เบิ่งครับพุ่นครับ โอ้ย ดกแท้ดกว่า บ่มีหม่องเกิด เกิดฮอดเทิงต้น อันนี้ครับ โผล่ออกมาฮอดต้นนั่น อิหยังก่อน แนวกินกับลาบนี่ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย คนบ่อยากพาก โอ้ ง่าน้อยง่าใหญ่เกิดออกหมดพี่น้องดู พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ง่าซื่อๆ ง่าตัดถิ่มอยู่นี่ เบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งหมากดูบัดนี้ หมากใหญ่ครับ พันธุ์จักรพรรดิครับนี่ครับ จักรพรรดิครับ จักรพรรดิยังเขียวๆ อยู่ครับ ยังบ่ได้นั่นอยู่ โอ้ ดกคักดกเนี่ย ดกโพดดกโพ โอ้ย เงินหลาย นี่ครับ มียังหน่วยน้อยอยู่เลยครับ นี่นิ้วโป้ครับ รุ่นใหญ่กว่านิ้วโป้ครับนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ สิว่านำจังใดแล้ว เอ้า อันนี้ก็บักม่วงครับ หลังบ้านครับ มันไว้ไอ้หน่วยซุ่มรุ่นใหญ่ส่ำหน้านี่นะ บักม่วง นี่ก็บักม่วงรุ่น เขาเอิ้นบักม่วงหยังก่อนนี่ เนี่ย โอ้ย นี่ก็หน่วยใหญ่ครับนี่ ผมเฮ็ดไว้อย่างดี ย้านแมงวันเขียว ว่า หอยโอนตัวนี้เตี้ยนเนาะ มัดไว้ เพื่อจะกินหวาน อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งนี่ ลิ้นจี่นี่ อีกต้นหนึ่งหลังบ้านครับ มีสองต้น นี่ก็จักอีหยังของมันดอกดกคักดกเนี่ยนี่ก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เหลียวขึ้นไปเฮ็ดอาญาอยู่ พุ้นน่ะ มีแต่แนวเดียวรถเด้อ เนี่ย เต็มส้นนำใบครับ โอ้ย ปีหยังคักแนวพุ้นน่ะ เบิ่งดู บ่อยากพากเลยพี่น้อง เอา เบิ่งเอา ดกคักครับ เอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ